In audio. In audio.
Glock สิบเจ็ด Gen ห้า Marui นะครับ ใหม่ๆเลยอ่าตัวนี้นะครับได้มาจากนี่เลย K Hobby นะได้มาจาก K Hobby ร้านน่ารักมาก ซึ่งอันเนี้ยผมออกตัวไว้ก่อนเลยตอนแรกอะ่ะไม่ได้จะไป ไม่ได้จะไปซื้อ ไม่ได้จะไปอะไรเลย แต่ว่าพอไป test ยิงเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันน่าสนใจ เจ้าตัวนี้น่าสนใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าเวลายิงแล้วมันค่อนข้างเสถียร เสถียรมากๆเลยนะ ก็เลยสุดท้ายเนี่ยจบเอากลับบ้านเฉยเลย เวรกรรม <laughs> อ่ะ มาดูกันนะครับ ตัวปืนเนี่ยบรรจุมาในกล่องสี สีออกเทาดำเนาะ สีออกเทาดำนะครับ กล่องปืน เราจะเห็นว่ามันมีรอย ดูกล้องเห็นหรือเปล่า นะ มันเป็นเหมือน เอ่อ ลาย serration ที่เอาไว้ดึงสไลด์ที่อยู่บนสไลด์เลย ก็คือจะมีเนี่ยเหมือนหน้าหลัง เหมือนเขาทำล้อกับตัวสไลด์ตัวปืนมา นะกล่องมาเรียบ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 ดูมินิมอลสุดๆ อ่ะ ตัวนี้ระบุ Glock สิบเจ็ด Gen ห้า MOS นะครับ อ่ะ MOS ก็คือ Modular Optic System จริงๆตัวเนี้ยมันชื่อควรจะยาวกว่านี้ กล่องปืนนะครับ ตัวร้าน K Hobby เขาก็ติด serial ที่เขาจำหน่ายออกมา ตัวปืนก็กล่องไม่มีอะไร สวยดี เปิดมาเจอสีส้ม ส้มแบบโคตรส้ม กล่องก็มาด้านหนึ่ง ข้างในจะมีคู่มือ คู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำหรือเปล่า ไม่เคยแกะเลย <laughs> เก็บไว้ก่อน ตัวปืนพระเอกของเรา มาพร้อมกับแมกกาซีนหนึ่งตัว backstrap แบบไซส์ M ไซส์ L backstrap จะมีสองแบบนะครับ มีแบบ B อ่า Beaver Tail กับแบบไม่มี Beaver Tail ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบ มีหางกับไม่มีหาง ชอบแบบไหนก็ติดเลย แล้วก็ตัวไซส์ M เนี่ย พอติดปุ๊บ ตัวปืนตัวด้ามเนี่ย จะมีขนาดเท่ากับ Gen สาม เพราะว่า Gen สี่ กับ Gen ห้า เนี่ย ด้ามช่วง อ่า ช่วงนี้ เขาจะบางกว่า Gen สาม นิดนึงนะครับ สีปืนทำสวยมาก ปืนมีนี่นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ Front Serration ก็คือจะมีลายกันเลื่อนด้านหน้า เอาไว้จับดึง มีพื้นที่จับดึงสไลด์ได้เยอะขึ้นมากขึ้นนั่นแหละ อ่า ตัวนี้ที่ที่บอกเมื่อกี้ก็คือมันควรจะเป็น Glock สิบเจ็ด Gen ห้า MOS เอฟ เอส ก็คือย่อมาจาก Front Serration นั่นแหละ ตัวตัวปืนนะครับ เป็นศูนย์ ศูนย์เตี้ยธรรมดา ตัว Glock สิบเจ็ด Gen ห้า ก็จริงๆแล้วก็แพลตฟอร์ม Gen ห้า ก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่รู้ๆกันนะครับ แต่ตัวเนี้ยมาเป็นแบบไม่มีตัวปัดเว้าด้ามหรือ Half Moon และจะเป็นแบบด้ามเต็ม ซึ่งตัว Gen ห้า เนี่ยมันจะมีเป็นแบบ Half Moon กับด้ามเต็มแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบปาดมา เราก็จะมี lanyard ที่เป็นแบบถอดได้ อืม เป็นแบบถอดได้มา ก็คือถ้าเป็นปืนจริงเนี่ย lanyard เนี่ยมันจะมากับตัวเอ่อ Glock สิบเก้า X กับตัว Glock สิบเจ็ด French Edition อ่า French Edition ก็คือจะมีตัวนี้ แต่จริงๆแล้ว Glock มันก็มี lanyard ของมันอยู่แล้วล่ะ แต่ก็พอใส่ปุ๊บมันก็ใส่ใส่ตัว lanyard เพิ่มมันก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะ อ่า ดูโฟกัสว่าเออนะครับ เราจะมี back strap มานะครับ เราจะต้องมี pin ที่มันยาวขึ้น pin pin หลังให้มันยาวขึ้น เพราะว่าพอเปลี่ยน back strap มาเนี่ย ก็เท่ากับว่าด้ามมันก็เขาเรียกอะไรอะตัว back strap อะมันหนาขึ้น ถ้าเราใช้ตัว pin pin สั้นมันก็จะไม่อยู่ ซึ่งตัวมารุอิเขาก็ใส่มาในกล่องนี้ แอบดูไปแล้วเมื่อคืน ในนี้มีอะไรบ้าง ในนี้มีอ๋อมีอะแดปเตอร์ที่เอาไว้ใส่ติดกล้องเล็งอะครับ MOS ติดติด dot นะครับ แล้วอันนี้อะไรเอ่ยอ่าตอนนี้เป็น pin ยาวกับน่าจะเป็นตัว punching punching pin นะครับ ก็คือเป็นตัวตัวตัวตอก ตัวตอก pin นั่นแหละ จะได้ไม่ต้องเอาอะไรแข็งๆมาตอกเดี๋ยวจะเป็นรอยหมดนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัว pin ยาวนะครับ ข้างในมีลูกลูกมารุอิแหละเนาะอืมอันนี้น่าจะเป็นลูกมารุอิมั้งแล้วก็มีอะไรวะมีน็อตอ่ามีน็อตที่เอาไว้ติดบนอ่า MOS แล้วก็ นี่เลย เขาเตือนไว้นะครับ ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก <laughs> แต่ที่เตือนไว้ก็คือ คือไม่ควรใช้น็อตยาวกว่าตัวนี้นั่นแหละ ไม่ไม่ควรใช้น็อตยาวกว่าตัวนี้ เพราะว่าถ้าใช้ยาวไปเนี่ย สมมุติแบบ เอ้ย ไปเปลี่ยนน็อตให้เป็นน็อตสวยๆดีกว่า แต่ลืมคำนึงถึงความยาวไป พอลืมคำนึงถึงความยาวปุ๊บ เสียบเข้าไปหรือขันเข้าไปเนี่ย มันไปยันกับสูบข้างในแตกนะจ๊ะ อันนี้ต้องระวังกันให้ดีนะครับ แล้วก็อันนี้มีอ่ามีตัวที่เอาไว้ยิงแห้งแบบไม่มีกระสุน ก็คือจะยิงแค่แก๊สออกมานั่นแหละ เขาให้มาสองตัวสีส้มนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นจุกอุด อ่าลำกล้องด้านหน้า โอ้ให้ของแถมมาก็ประมาณนึง ประมาณนึงเลย เก็บก่อน มาดูตัวแมกกาซีนบ้าง ตัวแมกกาซีนนะครับ เขาระบุว่าเป็นมารุอิ อะไรนะ แม็กเวอร์ชันสองป่ะ เวอร์ชันสองก็คือตัวนี้เขาจะต่างจากมารุอิตัวอื่นละ ก็คือเห็นได้ชัดเลยก็คือนี่มีลิ้นแมกกาซีนเป็นสีส้มนะครับ สีส้มซึ่งจะได้ทำล้อกับตัวของปืนจริง ปืนจริงลิ้นแม็กก็ส้มมาเลยเหมือนกัน แต่เหมือนจะส้มคนละเฉดหรือเปล่ามารุอิจ๋าอ่า นี่ครับ เป็นสีส้ม อันนี้เป็นแมกกาซีน Gen ห้า อ่า ส้นแม็กเป็นของสล็อต สล็อตแก๊ง อ่า ส้นแม็ก ส้นแม็ก พูดถึงส้นแม็กจริงๆแล้ว ส้นแม็กเดิมๆก็คือจะเป็นแบบนี้เลย ของก๊อก Gen ห้า เขาก็จะมาเป็นแบบนี้ ปลายตรงปลายของตัวส้นเนี่ย มันจะไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันจะปาดสอบขึ้นไปข้างบน อ่า มันจะโค้งนิดนึง อ่า พอใส่กับปืน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เลย ก็ดูสวยดี อ่า แบบนี้ ซึ่งตัวแมกกาซีนนะครับ เขาจะไม่มีรู อุ้ยโทษ เขาจะไม่มีรู อ่า อัดแก๊สมา เพราะว่าเขาจะแอบเอาไว้ อ่า เหมือนยี่ห้อบางยี่ห้อเลย ก็คือถ้าจะเติมก็คือต้องดึงไอ้ตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวประคองสปริงแหละ อ่า ลงมานิดนึง แล้วก็เลื่อนออก อ่า เราก็จะเจอรูเติมแก๊สแล้ว แล้วก็สังเกตเลยไหมว่า รูเติมแก๊สเนี่ย มันจะไม่มี เอ่อ น็อตที่เอาไว้ยึดฐาน ฐานยางละ เพราะว่ารอบนี้มารุอิทำเป็นแบบพิน พินเสียบ อ่า พินเสียบแบบนี้ สองข้างเลย เป็นสองพิน เป็นพินสองอัน เสียบสองข้างเลย เขาเคลมว่ามันทำให้มัน contain แก๊สได้มากกว่าเดิม มากกว่าตัวมารุอิเดิมๆ ก็อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไป test กันที่สนามอีกทีนะอันนี้คือแก๊สมารุอิตัวเก่า ตัวเก่า ตัวเก่าก็จะเป็นประมาณนี้ เสียบได้เหมือนกันแหละ อ่า เนี่ย เสียบได้เหมือนกัน ใช้งานได้เหมือนกัน อ่า แต่ว่าอย่างที่บอก เขาเคลมว่ามัน contain แก๊สได้มากกว่าเดิม เยอะเลย ดูสีปืนนะครับ สีสไลด์ผมชอบมาก สีมันจะออกเหมือนเป็นสีคล้ายๆ สีเทาอมเขียวนิดๆ ซึ่งสวยมากนะ นี่คือพลาสติกนะ แต่ว่าทำสีได้เหมือนเหล็กเลยเนี่ยสีสวยมาก สีสไลด์สวยมาก แล้วก็ อือหือ ดูลำกล้อง ท่อนอกดูท่อนอก สีท่อนอก โคตรสวย สีเหมือนเหล็ก แต่ไม่เหมือนของปืนจริงนะ ปืนจริง อ่า ตัวสไลด์เขาจะออกเป็นดำเงาเงานิดนึง เพราะว่าของปืนจริงเขาจะมีการทำผิวแบบ อ่า เอ็น ดี แอล ซี เนาะ ก็คือมันก็จะอีกแบบนึงแหละ อัน อันนั้นของปืนจริงก็เป็นเหล็ก อันนี้เป็นพลาสติกนี่ทำสีได้ขั้นนี้ก็โคตรเทพแล้วนะครับ ส่วนตัวเฟรมเนี่ย ผมแอบคิดว่ามันเงาไปนิดนึงสำหรับ Gen ห้า เนอะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเฟรมของก๊อกมันไม่ได้มีความเงาขนาดนี้ มันจะด้านๆนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวลองดู อ่ะ ตัวนี้เป็นก๊อกสามสี่ Gen ห้า อันนี้ปืนจริง เนี่ย จะเห็นว่า สีมันจะแอบเงาไปนิดนึงปะเนาะ สีเฟรมมันเงาไปนิดนึง แต่สีของสไลด์เนี่ย มันคือ บี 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 มารุยเนี่ย สีสไลด์สวยมาก แต่เผอิญว่ามันออกเป็นเทา เทาอมเขียวไปนิดนึง ของปืนจริงเขาจะเป็น เนี่ย เขาจะเป็นเงาเงา ขอลั่นไกทิ้งก่อน อ่ะ นี่ MOS ของมารุอินะครับ เทียบกับของปืนจริง นี่เป็นแบบนี้เลย ตำแหน่งเหมือนกันเป๊ะเวอร์ อ่า ตำแหน่งเหมือนกันเลย ซึ่งปืนก๊อก Gen ห้า MOS เนี่ย ศูนย์หลังมันจะ มันมันจะเลื่อนมาข้างหน้านิดนึง มันจะไม่เหมือนกับตัว ไม่เหมือนกับตัว Gen สี่ หรือ Gen สาม ที่มันไม่ใช่ MOS อะพูดง่ายๆ ก็คือศูนย์หลังมันต้องเลื่อนมาข้างหน้า ถ้าเกิดว่าใครใช้ศูนย์ที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ โยไปข้างหน้า เยอะหน่อย พอใส่ปุ๊บมันจะ มันมันจะแลบออกมา มันไม่ มันจะจะไม่เสมอสไลด์นะครับ แล้วก็ Gen ห้า ก็แพลตฟอร์ม Gen ห้า เลยครับ ก็มีคันล็อกสไลด์สองข้าง ปุ่มปลดแมกกาซีนแบบใหญ่ แล้วก็ตัวกันลื่นเป็นแบบ micro dot อ่า micro dot ของ Gen สี่ กับ Gen ห้า จะคล้ายกัน แล้วก็ Gen ห้า เขาจะไม่มี finger groove แล้ว อ่า ก็จะเป็นเรียบๆ ซึ่งผมชอบนะ ผมชอบ Gen สอง Gen หนึ่ง Gen ห้า เนี่ย เพราะมันไม่มี finger groove Gen สาม Gen สี่ ผมจับแล้วมันไม่ชอบว่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม กดไอตัวแผ่นปิดสไลด์ด้านบน กดไปนิดนึง แล้วก็ยกตัวฝา dot ขึ้นเท่านั้นเลย เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นตัวอะแดปเตอร์ เปลี่ยนเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ติดกับตัว dot เข้าไป ซึ่งเห็นเขาบอกว่ามันให้ใช้แค่กับของ dot Marui อะไอ้ dot Marui ที่มันเรียกมันชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ละ dot Marui ก็คือให้ใช้ตัวนั้น ซึ่ง dot Marui ตัวนั้นน่ะรู้สึกเป็นจะจะเป็นโครงพลาสติกเนาะซึ่งจริงๆแล้วเป็นโครงพลาสติกอ่ะดี ด้วยความที่สไลด์เป็นสไลด์พลาสติก ถ้าไปติด dot ที่เป็น dot เหล็กหรืออะไรพวกนี้มันอาจจะทำให้ตรงช่วงสไลด์ด้านท้ายมันหนักขึ้น แล้วก็เวลายิงมันอาจจะหน่วงนิดนึง อาจจะไม่สนุกนั่นแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ใครอยากจะชอบอยากจะเปลี่ยนอะไรก็ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าก็ดูเรื่องตัวความยาวของน็อตด้วยต้องระวัง เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้เกิดว่าเราใช้น็อตที่มันไม่พอดีอ่ะเนี่ยพอหมุนเข้าไปมันจะไปชนกับสูบพอดี อันนี้คือลูกสูบเลยนะ ลูกสูบเขาใหญ่กว่าเดิม แต่ว่าด้านบนเขาจะแบบเหมือนปาดเรียบเพื่อเพื่อหลบ dot อ่าแต่ลูกสูบเขาจะใหญ่กว่าเดิม อันนี้ก็ทำเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันยิงสนุกขึ้นด้วยนะครับ เวลาเหนี่ยวไกเวลาเหนี่ยวไกมันจะมี free travel นัดแรก ค่อนข้างไกลอ่ะมันจะมี free travel ไกลมากเนี่ยพอเหนี่ยวปุ๊บ อันนี้คือตึงแล้ว ตึงรอลั่นแล้วก็คือวอละมาถึงวอละแต่ free travel ถึงวอเนี่ยไกลจัดเลยอ่ะพอถึงวอปุ๊บ มันลั่นเลยครับ ก็คือพอเป็นวอลปุ๊บ เนี่ยกดอีกนิดเดียว ซึ่งไม่มีแรงต้านอะไรเยอะเลย ลั่นเลย ซึ่งแบบ เอ้ย มันหลุดคมว่ะ มันหลุดคม แล้วก็ reset สั้นมาก เนี่ย reset แล้วก็เหนียว reset เหนียว reset เหนียว ซึ่ง reset ไม่เหมือนก๊อกเลย reset สั้นจัดๆ แล้วก็หลุดคมมาก แต่ที่ต้องติก็คือ <laughs> free travel เนี่ย ไกลเกิน free travel ไกลเกินนะครับ แต่ถือว่าเรา break free ไปแค่ครั้งเดียวเนาะเวลายิง นอกนั้นเราก็ทำการ trigger preparation กันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน ด้านใน นี่เลยนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนิดนึงว่าผมไม่มีก๊อกมารุอิเดิมๆ Gen สาม Gen สี่ ไม่มีเลย ไม่มีในมือเลย ก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาเทียบเนาะ แต่อันนี้ให้ให้ดูเฉพาะของ Gen ห้า ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เขาบอกว่าลูกสูบมันเป็นลูกสูบที่ใหญ่ขึ้น ไม่ต้องเขาบอกว่าหรอก เมื่อกี้เห็นละ ลูกสูบแม่งใหญ่มาก แล้วก็ อ่า ตัวนี้นะครับ guide rod เป็น guide rod สองชั้น เลียนแบบมาจากปืนจริงเลย ถอดดึงแหวนอันนี้ออกมานิดนึง แล้วก็ค่อยโยกออกมา เอาไว้ไหนดี อะไรครับเนี่ย ตอนแรกเปิดมาก็งงเหมือนกันว่า เอ้ย ท่อนอกเขาปาดอย่างนี้เลยเหรอ ปาด ปาดแบบโอ้ กึ่งเปลือย <laughs> คือเข้าใจได้เพราะว่าปาดเพื่อที่จะหลบไอตัว guide rod ให้มันไม่ไม่ต้องมานั่งเกยกับไอตัวลำกล้องเนาะอ่าเพื่อเพื่อเพื่อให้มันหลบเพื่อให้มันหลบกัน ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะมีปัญหา เราก็ขัดกรเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก้านเล็กนิดนึง ก็อันนี้ก็ดูน่าเป็นห่วงนิดนึงไหม หรือยังไง <laughs> ก็แต่ถ้าเกิดเราเล่นถนอมถนอม ไม่ใช่ถนอมต้องพูดว่าเราเล่นแบบถูกวิธีไม่ต้องไปอัดแก๊สแรง ไม่ต้องไปเปลี่ยนสปริงให้มันแรงขึ้น ผมว่าเดิมๆมันก็น่าจะยิงได้ในระยะที่ยาวนานพอสมควรนะครับ อันนี้เป็น อันนี้ hop เขาตัวนี้เขาบอกว่าการปรับ hop เนี่ยไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอดสไลด์ แล้วก็หงายขึ้นแล้วก็ปรับ hop กันอีกแล้ว ก็คือสามารถแขวนสไลด์แล้วปรับ hop ได้เลย แต่นี้เราดันถอดมาก่อน ของแต่งคงมาอีกในไม่ช้า เหมือนแอบเห็นสไลด์สไลด์เหล็กแล้ว สไลด์โลหะตายเร็วจริงๆ อ่ะ แล้วก็ ลำกล้องก็ท่อทองเหลืองของมารุอิปกตินะครับ ซึ่งผมชอบนะ เพราะว่า ท่อเดิมๆมารุอินี่คืออย่างแจ่ม ตรงนี้มีมีเหมือนเป็น เป็น taper เพื่อที่จะ ทำให้มันแข็งแรงขึ้น เพราะจริงๆแล้วถ้าเป็นปืนจริงอะเหล็กที่รับกับ guide rod มันจะมีแค่นี้เอง เนี่ยมันจะมีแค่นี้เอง นะครับ ประกอบประกอบดู จะได้ดูภาพปืนโดยรวมเนาะ อันนี้ดึงตรงนี้มานิดนึงเนาะ จะได้ดึงง่ายๆ เมื่อกี้ผมก็งงๆ ตัว hammer มีไอ อะไรนะ เหมือนเป็นลูกบิด ลูกบิดที่ทำให้ เอ่อ มันไปสัมผัสกับตัวไอตัวสไลด์ที่เอาไว้แบบว่าง้างตัว hammer เพื่อให้มันลื่นขึ้น มันเป็นลูกบิดแบบ พลิกไปพลิกมาอย่างนี้ให้มันลื่นขึ้น เพราะถ้าเป็นก๊อกบางยี่ห้อมันจะเป็นกลมๆ หรือว่ามารุอิตัวเก่ามันเป็นกลมๆวะ อันนี้ผมผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่มีไง มารุอิพวกเจนสามอะไรเงี้ย เป็นกลมๆป่ะ หรือยังไง เออ ไม่มีอ่ะ เนี่ยครับ ก็ ประกอบกับคือตัวสไลด์อ่ะ ลื่นมาก ลื่นจัด แล้วเวลายิงเนี่ย เห็นสไลด์เบาๆ ลื่นๆ อย่างเงี้ย เวลายิงมัน snappy มากๆเลยนะ คือแบบ มันกระชับมือ มันกระชับสุดๆไปเลย แนะนำถ้าใครจะยิง ใครจะเล่น ปืนสไลด์พลาสติกเนี่ยนะครับ ก็ ลองหาดูแก๊สตัวนี้ นะครับ เป็นแก๊ส หนึ่งสามสี่ เอ ซึ่งเห็นกระป๋องเล็กๆ อย่างนี้ หนัก กว่ากระป๋องใหญ่ๆอีก หนักกว่ากระป๋องสูงๆอีก อ่า เป็นชื่อว่า K แก๊สนะครับ ถ้าอยากรู้ เอ้ย ไปหาไอ้แก๊สนี้ยังไง ก็คือ ลองไปสอบถามที่ K Hobby นะครับ ว่าแก๊สนี้ ขายอะไรยังไงก็ลองไปคุยกันดูเนาะ อ่า อันนี้ก็คือได้มา ลอง test กับปืนนะครับ แล้วเดี๋ยว จะเอาลองไป test กันกับแก๊สตัวนี้แหละ แล้วก็ปืนตัวนี้แหละ อืม เดี๋ยวลองมา test กันดีกว่า ภายนอกโดยรวมก็ประมาณนี้ เพราะว่าจริงๆแล้ว พูดง่ายๆว่าก็แทบจะรีวิวคนสุดท้ายบนโลกเลยปะ <laughs> เขายิงกันไปสองเดือนแล้วมั้ง <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้ได้มาจากที่งาน โดนป้ายยาแบบงงๆนะครับ นะสีสวยจัดๆเลยนะครับ ขอลั่นไกทิ้ง นะสวยมาก เดี๋ยวมาลองดูนะครับ